เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวพลังสตรีครึ่งตัวแต่หัวใจไม่พิการ ตอนที่สอง
ครับ
ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ คุณจะยิ้มยังยิ้มได้ไหม
เอา
ถ้าคุณเป็นอย่างนี้คุณจะยิ้มได้ไหม เดี๋ยวเราจะเห็นภาพของเธอ
เอา
ตอนเต็มตัว
ครับ
เธอสวยงามสง่างามทีเดียว เหมือนสาวน้อย สาวน้อย ร้อยช่างนั่นนะ
ครับ
งดงาม เหมือนดอกไม้ที่แรกแย้มนั่นแหละ
ครับ
เราจะนึกไม่ถึงเลย ว่าต่อมาภายหลังเธอจะเหลือครึ่งตัว
ครับ
แต่งามกว่าเดิม
ครับ
เพราะว่าเธอมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ก็ยังนึกไม่ออกว่ามีใครเคยทำอย่างเธอได้บ้าง
ครับ
ที่ มีหัวใจผูกพันไว้กับพระรัตนตรัย แล้วก็ ตะเกียกตะกาย ต้องใช้คำว่าตะเกียกตะกายแหละเพราะเธอปีนไม่ได้เดินไม่ได้
ครับ
ต้องตะกายขึ้นบันไดไปถึง40ขั้น เพื่อจะไปเข้าห้องพระ
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีคำถามอยู่ว่าเธอทำไมไม่กราบที่หมอน ที่ข้างล่างสะดวก
ครับ
และไม่ต้องออกแรงเหนื่อยแรง เธอบอกทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่ามันไม่อิ่มใจ เพราะใจเธอผูกพันไว้กับพระรัตนตรัย ถ้าได้เห็นพระเห็นมหาปูชนียาจารย์แล้วเธอจะรู้สึก เธออบอุ่นเธอปลอดภัยเธอมีความสุข และเธอก็นั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นที่ท่านั่งที่สง่างาม โดยเราจะนึกไปถึงเลยว่า เธอจะนั่งได้สง่างามขนาดนี้
ครับ
หลังเธอตรง ตรงกับพวกเรา ที่ มีครบทุกอย่าง
ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นเธอ ลืมร่างกายไปแล้ว เธอเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับองค์พระไปแล้ว และเธอมีความสุข และเธอก็ได้แบ่งปันความสุขที่เธอมีเนี่ยให้แก่ทุกๆคนในโลก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ นั่นคือเธอเดี๋ยวเราจะเห็นภาพของเธอ เธอกับคู่ชีวิตของเธอ
ครับ
ซึ่งเห็นแล้วเราจะนึกไม่ถึงเลย ว่า เวลาที่ไอ้ระเบิดเวลาของชีวิต มันระเบิดตูมขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
เธอจะพลัดพรากกัน ไปอยู่กันคนละภพคนละภูมิเลยไม่รู้จะไปหากันที่ไหน
ครับ
ระเบิดเวลาของชีวิตมีติดอยู่ในตัวของทุกคนในโลกนี่แหละไม่ใช่เฉพาะเธอทั้งสอง มีอยู่แม้แต่ตัวของเราแต่เราไม่รู้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงควรดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท นี่คือสิ่งที่เราจะได้รับจากเธอเราจะมีกำลังใจทีเดียวถ้าได้ฟังเรื่องราวของเธออย่างต่อเนื่อง ตอนที่หนึ่งเราคงฟังไปแล้วใช่ไหมจ๊ะเราก็มีความรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมา ที่จะมาสวดมนต์ไหว้พระ เจริญภาวนาอย่างเธอ มีกำลังใจที่จะ รักษาศีล มีกำลังใจที่จะ แบ่งปัน แล้วก็มีกำลังใจที่จะสู้ชีวิต แล้วตอนที่หนึ่งเราได้ฟังว่า เธอได้ช่วยชีวิตหนุ่ม ชายหนุ่มอกสามศอก ผู้เจอปัญหาชีวิต นิดเดียว แต่คิดว่าเยอะ ไม่ได้รับคำแนะนำที่ดีเนี่ย จึงมีชีวิตที่สว่างไสว เลิกจากการที่จะผูกคอตาย จะเลิกการพ้นทุกข์ด้วยวิธีการเดินทางออกจากร่างกาย ด้วยใช้โซ่คล้องคอ มันไม่สง่างามเลย แล้วก็เมื่อได้รับคำแนะนำที่ดีงามนั้น เขาก็ มีชีวิตอยู่ได้ ด้วยจิตใจที่มีพลังแล้วก็มาขอบคุณเธอในฐานะที่เธอเป็นยอดกัลยาณมิตรให้ เดี๋ยวเรามาฟังเลยพลังสตรีครึ่งตัวแต่หัวใจไม่พิการตอนที่สองจ้า ขาขาดแต่ไม่ใช่ขาดขา
ครับ
เหตุการณ์ที่ลูกประสบอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำ ที่จังหวัดพิษณุโลก เกิดหลังจากที่ลูกเพิ่งคลอดลูกชายคนเล็กได้6 เดือน
เออ
ขณะที่ลูกสาวคนโตอายุได้เพียงขวบกว่า
ครับ
ครูไม่ใหญ่ขอแนะนำว่าอย่าให้หลุดแม้แต่คำเดียว
ครับ
เพราะทุกคำนี่ มีความสำคัญต่อ จิตใจมันจะเข้าไปปรุงใจเราให้ alert สูงขึ้นมีพลังเพิ่มขึ้น เกิดหลังจากที่ลูกเพิ่งคลอดลูกชายคนเล็กได้6 เดือน ขณะที่ลูกสาวคนโตอายุได้เพียงขวบกว่า เธอมีภาระแล้ว6 เดือน เด็ก ซึ่งต้องการความใกล้ชิดกับแม่ ขวบกว่าก็ยังต้องการอยู่ แต่ขาดบิดาเหลือแต่มารดาครึ่งตัว ลูกร้องไห้มาก หลังจากที่รู้ว่า สามีตาย และตอนช่วงนั้นลูกมีความเครียด ความกดดันสับสนวิตกกังวล ถึงอนาคตที่มองไม่เห็นหนทาง คือ เป็นห่วงลูก ผู้เป็นที่รักที่สุดว่า แม่ขาขาด ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างเราจะสามารถเลี้ยงลูกได้อย่างไร
ครับ
คือภารกิจด้วยวิญญาณของแม่ก็คิดแล้วล่ะ ว่าแม่ขาขาดอย่างเนี้ย ที่ช่วยเหลือตัวเองก็ยังไม่ได้อย่างเงี้ยจะไปเลี้ยงลูกทั้งสองได้อย่างไร คนหนึ่งขวบกว่าคนหนึ่ง6 เดือน ตอนนั้นลูกเหมือนไม่มีใครเลย ลูกไม่มีเงินเพียงพอ เพราะ เงินประกันที่ได้จากการตายของสามีก็ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ มันมีเหตุผลที่ว่าคนอื่นเอาไปใช้แทน แล้วก็ไม่ให้ใช้ แต่เนื่องจากไม่มีทางเลือกอื่นใดเลย หลังจากออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวที่บ้านได้10 วัน ลูก จำเป็นต้องเริ่มหัดช่วยเหลือทำอะไรด้วยตัวเอง เพราะ ตอนนี้มีเพียงลำพังตัวลูก และ ลูกน้อย ที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อีก2 คนในบ้านเท่านั้น ลูก ต้องฝืนร่างกาย หัดทำอะไรหลายอย่าง พร้อมกับความเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมาก เนื่องจากบาดแผลที่ถูกเย็บ กระดูกที่หัก และไม่ควรขยับมาก แต่ลูกก็ต้องขยับ ลูกต้องหัดหยิบขันน้ำ ตักอาบด้วยตัวเอง แล้วก็อาบน้ำให้ลูกอีก2 คน รวมถึงทำงานบ้านทุกอย่าง ลูกต้องทรมานอย่างนี้นานถึง6 เดือน กว่าบาดแผลจะหาย และเลือดไม่ออกขณะเคลื่อนตัวแรงๆสภาพชีวิตลูก ตอนนั้น กลายเป็น หญิงแม่ลูกอ่อน ตัวคนเดียว ขาขาด และต้องขายของที่แทบจะไม่มีกำไร เพื่อแลกกับเงินมาเลี้ยงลูกทั้งสอง อย่างตอนขายของเช่น ข้าวสาร ลูกจะบอกให้คนซื้อตักและชั่งตวงเอง ซึ่งทุกคนก็กุลีกุจอด้วยความเต็มใจที่จะทำ ถ้าเป็นผู้ชาย ลูกก็จะขอร้องให้เขาช่วยลากกระสอบข้าวสารมาให้ ลูก จะนั่งอยู่บนรถเข็นตลอดทั้งวัน ไม่มีเวลาเอนหลังหรือเวลาพัก เพราะต้องนั่งเฝ้าหน้าร้าน ลูกเหนื่อยและอ่อนล้ามากเหลือเกิน และสภาพร่างกายที่เกร็งตัว ด้วยอริยบทเดิม ฝืนซ้ำๆทำให้เส้นติดมาก จึงรู้สึกปวดขาที่ถูกตัดไป ปวดเป็นอาทิตย์ ปวดจี๊ดๆเดี๋ยวฟังนะให้ดีนะบริเวณนิ้วฝ่าเท้าน่อง ทั้งที่อวัยวะส่วนนั้นได้ถูกตัดไปแล้ว แต่ลูกกลับเจ็บปวดทรมานอย่างอธิบายได้ยาก ปวดระบมจนยากที่จะทน ด้วยความทุกข์ที่จะหาอะไรมาเยียวยาไม่ได้ นอกจากธรรมะ นี่ฟังให้ดีนะ ด้วยความทุกข์ที่หาอะไรเยียวยาไม่ได้นอกจากธรรมะ ทำให้ลูกไม่เคยเลยที่จะลืมสวดมนต์ หรือลืมเติมบุญบารมีให้แก่ตัวเองในแต่ละวันที่ผ่านไป ลูก รู้แต่ว่า ลูกต้องหาทางรอดที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตัวเอง แต่ในช่วงแรกๆที่ลูกต้องขึ้นไปสวดมนต์ ถึงชั้นสองของบ้าน ที่มีบันไดสูงถึง40ขั้น ลูก ต้องหัดเริ่มขึ้นบันไดจาก 2-3 ขั้น หันมุมที่ลงตัว เรานึกภาพตามเลยจะว่าต้องหันมุมเนี่ย จนกระทั่งขึ้นไปได้ถึง40ขั้น ซึ่งในช่วง 7-8 วันแรก ลูกรู้สึกระบมเจ็บปวดไปทั้งตัว แต่ก็ไม่ท้อ รู้แต่ว่า เราจะต้องขึ้นไปให้ได้ คือไม่นึกถึงอุปสรรค แต่นึกถึงเป้าหมายที่จะไปให้มันถึง ต่อมาจึงขอร้องให้คน ช่วยย้ายโต๊ะหมู่ลงมาอยู่ที่ชั้นลอย แต่ก็ ต้องตะกายขึ้นบันไดสูงถึง20ขั้นด้วยกัน คือลดลงมาครึ่งหนึ่ง แต่ถึงกระนั้น ลูกก็ขึ้นไปสวดมนต์ทุกวัน ทั้งเช้าเย็นไม่เคยขาดแม้แต่เพียงวันเดียว
สาธุ
ไม่เคยขาดแม้แต่เพียงวันเดียว หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไม ลูกถึงต้องจัดหิ้งพระไว้ชั้นบนของบ้าน ที่มีบันไดสูงถึง40ขั้น ทั้งที่ต้องตะกายพาตัวเองขึ้นไปด้วยความยากลำบาก ซ้ำ ขณะตะกายขึ้นไป ยังทำให้บาดแผลเลือดออกอีก ทั้งนี้ก็เป็นเพราะชั้นล่าง มีของวางระเกะระกะเต็มไปหมด ห้องก็แคบนิดเดียว อีกประการหนึ่งก็คือ เป็นการให้ความเคารพต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ต้องไว้ที่สูง ควรในการกราบไหว้บูชา และหลายคนอาจจะสงสัยต่อว่า ทำไม ลูกไปสวดมนต์ที่ที่นอนก็ได้ ลูกขอให้เหตุผลว่า ลูกรู้สึกสบายใจ และเป็นสุขใจที่ได้ไปนั่งหน้าโต๊ะหมู่ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธปฏิมา ซึ่งเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการแสดงความตั้งใจอย่างเป็นกิจจลักษณะที่มากกว่า บุญอะไรที่กระทำด้วยความตั้งใจ จะได้บุญที่มากกว่า และที่โต๊ะหมู่ยังมีรูปหล่อหลวงปู่ รูปหลวงพ่อและคุณยาย รู้สึกเหมือนท่านอยู่กับเรา แล้วเรายังสามารถจุดเทียนให้สว่างเพื่อบูชาได้ทุกวันด้วย ซึ่งบนที่นอนทำไม่ได้คือต้องการเห็นความสว่างของ ดวงเทียน แสงเทียนจะทำให้ แสงธรรมสว่างไสวตาม จากการที่ลูกสวดมนต์ทุกวันนี้เอง ภาพนี้ ทำให้ลูกทั้งสองคนคุ้นตา ทุกเช้าก่อนที่ลูกน้อยจะไปโรงเรียน จะร้องถามคุณแม่ว่า วันนี้ คุณแม่ขึ้นไปสวดมนต์แล้วหรือยัง จะมีเด็กน้อยอย่างนี้กี่คนในโลก ถามคำถามนี้กับคุณแม่ เราลองนึกเถอะ เด็กที่บ้านเราเนี่ย ได้พูดประโยคนี้กันบ้างหรือเปล่า ถ้ายัง ต้องทำตัวอย่างดีๆให้เธอดู และจะมีคำถามที่สวยงามเหล่านี้ เกิดขึ้นจะลงใจและชูใจเราอยู่ตลอดเวลา ลูกฟังแล้วรู้สึกชื่นใจ เราจะได้ความชื่นใจทุกวันถ้าได้ฟังคำถามอย่างนี้ วันนี้คุณแม่ขึ้นไปสวดมนต์แล้วหรือยัง ชื่นใจ ชื่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลย เราได้อบรมสั่งสอนให้ลูกน้อยคุ้นกับการทำความดี โดยการทำให้เขาดู เป็นต้นแบบให้เขาได้ และที่สำคัญที่สุด ด้วยการให้ฟังธรรมะช่
DMC
องนี้ช่องเดียว
ช่องเดียว
ไม่ให้หมุน <laughs> ไปดูช่องอื่นเลย
เออ
จนลูกทั้งสอง กลัวตกนรกมากไม่กล้าทำบาป
เออ ครับ
ถ้าไป เราอย่าไปพูดถึงช่องอื่น ถ้าดูช่องนี้แล้วกลัวตกนรก
ครับ
ไม่ใช่อยากไปนรก และขอร้องให้ลูกพาพวกเขาไปวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ
อ๋อ
แทนที่จะให้พาไปดูหนัง
ครับ
ให้มาวัด เมื่อได้ฟังหลวงพ่อทุกวัน ทำให้รู้สึกว่า เรามีบุญจังเลย ที่ได้ฟังธรรมะจากท่าน เราโชคดีกว่าคนรวยบางคนที่เขายังไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน เกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน ตอนที่ลูกยังไม่ติดจานดาวธรรมรู้สึกเหงามากๆห่างวัดไม่รู้จะคุยกับใคร แต่พอมีจานดาวธรรมฟังเสียงหลวงพ่อแล้ว ไม่เหงาเลยค่ะ อบอุ่น มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆมีความสุขและมีกำลังใจสู้ชีวิตทุกวัน มั่นใจในชีวิตมากขึ้น มากเพิ่มขึ้นในวันต่อวัน วันไหนหลวงพ่อไม่มาโรงเรียน วันนั้นลูกจะรู้สึกเงียบเหงามาก จิตใจไม่อะไรเหมือนทุกวัน จริงหรือเปล่าลูก
จริงครับ
แหม มันก็ จำเป็นต้องป่วยมั่งอะ ลูกเขาเตรียมความพร้อมที่จะตายทุก วินาที เพราะเราจะตั้งชีวิตไว้ในความประมาทไม่ได้ จึงตั้งใจสั่งสมบุญเต็มที่ทั้งทานศีลภาวนาไม่เคยขาดเลย โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม เพราะสิ่งนี้เป็นหนทางเดียว ที่มุ่งตรงสู่พระนิพพานโดยตรง และการปฏิบัติธรรมก็ทำให้ลูกมีความสุขมากๆด้วย ช่วงไหนนั่งได้นาน องค์พระจะชัดใสมาก ท่านจะขยาย ออกไปอย่างไม่มีขอบเขต จนไม่รู้ว่าขยายไปถึงไหน คือขยายไปเรื่อยๆตัวจะเบาสบาย มีความสุขมาก ก่อนนอนก็จะนั่งสมาธิ นึกถึงบุญ และตรึกองค์พระไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลับ แล้วก็มีความคิดว่า เวลาที่เหลืออยู่ ต้องสั่งสมบุญให้มากที่สุด แม้บางวันจะเหน็ดเหนื่อยมาก ลูกก็จะไม่ทิ้งการปฏิบัติธรรม คิดเสมอว่า เราจะขี้เกียจไปทำไม เวลาเราเน่ะเหลือน้อยแล้ว ต้องขวนขวายทำเพื่อตัวเอง ใครก็ช่วยเราไม่ได้ นอกจาก เราต้องช่วยตัวของเราเอง ลูกรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาที่พระเดชคุณหลวงพ่อ ให้ความสว่างแก่ชีวิตของลูก ทำให้เกิดกำลังใจอย่างมหาศาลที่จะสู้ชีวิตต่อไป กราบแทบเท้าขอบพระคุณคุณครูไม่ใหญ่อย่างสูงสุดค่ะ ลูกคำน้อยแสงใจ
สาธุ
จะมีตอนที่3ของเธอต่อไป เดี๋ยวเรามาดูภาพ ที่สวยสดงดงาม ในหัวใจของเรา
ครับ
เราจะหัวใจของเราจะขยายไม่คับแคบเหมือนเดิม หัวใจของเราจะสูงส่งไม่ตกต่ำ ถ้าเราได้เห็นภาพ บุคคลเช่นเธอ ที่ขาขาด แต่ว่าหัวใจไม่พิการเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้านี่ จะดูภาพนี้ให้ดีเนี่ยเราต้องหลับตาก่อน แล้วลืมตา ดูไปเลย
เออ โอ้
พระเอกนางเอก
เออ
นี่เห็นไหมจ๊ะ
โอ้
ดูเถอะเธอสามารถเป็นนางเอกได้
ครับ
หน้าเธอนี่คล้ายๆกับลูกพระราชคนหนึ่งทีเดียวนี่ คล้ายๆอยู่คนหนึ่ง
ครับ
นี่พระเอก
ครับ
ซึ่งตอนนี้นี่ ไม่มีตัวตนแล้ว
ครับ
นี่เป็นภาพในอดีตถ่ายในบรรยากาศที่โรแมนติก นี่ดอกไม้บานตะการตา
ครับ
แล้วมาดูภาพเต็มๆของเธอก่อน
โอ้
นี่ เธอสามารถที่จะ เข้าประกวดอะไรก็ได้
ครับ
หรือ จะแสดงบทละครอะไรก็ได้ภาพยนตร์อะไรก็ได้ ที่ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ทำให้เกิดสิ่งดีงามขึ้นมาในโลกเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
เธองามสง่าทีเดียวแหละนี่ เรามาดูอีกภาพหนึ่ง ที่เธอทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญผู้นำรถ เป็นยอดกัลยาณมิตรทั้งเทพบุตรและเทพธิดาทั้งคู่เลย นี่ ลูกคนแรก มาดูที่เธอทำหน้าที่ นี่จ้ะ นี่ลูกศรนี่ หน้าที่ผู้นำบุญ ผู้นำรถ เป็นยอดกัลยาณมิตร เป็นผู้ชักชวนคนมาทำความดี หลังจากวันนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพที่เรานึกไม่ถึงว่า นี่ คือภาพปัจจุบัน ภาพปัจจุบันคือภาพเมื่อ 2-3 วันนี้
ครับ
ที่เราไปถ่ายทำเธอมา ให้เธอทำให้ดูว่า เธอตะกายขึ้นรถนี้ไปได้อย่างไร
ครับ
เธอก็ทำให้เราดูด้วยความเต็มใจ เพื่อที่ จะให้ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกว่า แม้ เธอจะมีแค่นี้แต่เธอ ก็สู้ชีวิต นี่ขึ้นอย่างนี้ มาดูภาพล่าง ตอนที่เธออยากจะซักผ้า เธอลงมานี่เหลือแค่นี้
โอ้
เธอเข็นเครื่องซักผ้า เพื่อที่จะให้เข้าไปใกล้
ตัวนั้น
น้ำ
ครับ
ไม่มีใครช่วยเธอ พอลูกน้อยก็4 ขวบกับ5 ขวบ ไปโรงเรียน เธอก็เหลือแค่นี้
อืม
เธอด้วยหัวใจของเธอแล้วก็แรงกายเท่าที่มีก็ค่อยๆเข็นมา จนถึงที่หมาย ได้น้ำใช้ มาใส่เครื่องซักผ้า และเธอก็ซักผ้าด้วยรอยยิ้มที่สดใสอย่างกับเทพธิดา นี่คือยิ้มของเธอ
ครับ
เธอเปิดซักผ้าด้วยความเบิกบาน ด้วยความเบิกบาน เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากภายในใจลึกๆที่ใสๆจะมีรอยยิ้มไหนที่จะสดใสเนี่ยเท่านี้ แม้ผู้ที่ มีครบทุกอย่าง แต่เธอยิ้มสดใสเพราะยิ้มออกมาจากภายใน บนรถเข็น ยามในที่ลูกน้อยคิดถึงแม่
ครับ
ผูกพันกับแม่ ลูกน้อยจะตะกายขึ้นไปนั่งบนตักแม่
อ่า
เราเห็นแล้วเราจะร้องไห้เลยแหละ นี่
เออ
อยากใกล้ชิดอบอุ่นจากแม่ ไม่คำนึงว่าแม่จะเหลือครึ่งขึ้นไปนั่งบนตักแม่
ครับ
เท่าที่มีตักให้เหลือให้ลูกนั่ง
โอ้
นี่ไหมจ๊ะ เธอยิ้ม มีความสุข ที่ลูกขึ้นไปนั่งบนตัก
ครับ
ลูกก็ได้ไออุ่นจากอกแม่เนี่ยอบอุ่น ถึงเวลาอาบน้ำลูกทั้งสอง นี่ลูกสาวนี่ลูกชาย เธอก็ไปทำหน้าที่ อาบน้ำให้ด้วยความเบิกบาน เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่เธออยู่ใกล้ชิดกับลูกๆนี่
ครับ
ในห้องน้ำเห็นไหมจ๊ะ ดูหัวใจที่เบิกบาน เธอทำอาหารเลี้ยงลูกและเลี้ยงชีวิตตัวเอง เห็นไหมจ๊ะ ดูเธอสดใส
ครับ
พอปรุงออกมาจากใจที่ใสๆ อร่อยย่อยง่าย
ครับ
ให้พลังเพื่อจะมาสร้างความดีเนี่ยเห็นไหมจ๊ะ นี่คือเครื่องซักผ้า ทุกอย่างเป็นห้องอเนกประสงค์ เธอทำด้วยความเบิกบาน แล้วมาดูเธอตอนทำหน้าที่ขายของ นี่ ด้วยความเบิกบานใครๆเห็นหน้าเธอสดใส เขาก็มีความสุขแล้วเนี่ยแล้วก็มาซื้อของ ส่วนไหนที่อยู่ข้างล่าง เธอช่วยตัวเองได้เธอก็จะทำ ส่วนไหนที่อยู่ข้างบนเธอก็ให้ ลูกค้าเนี่ย ไปหยิบของ
ครับ
ซึ่งใครก็อาจจะขโมยหรือจะไปทำอะไรก็ได้ซึ่งเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทักท้วงอะไรก็ได้เลย ถ้าใครจะทำเช่นนั้น แต่หัวใจเธอก็ยังเบิกบานแช่มชื่น เธอกำลังจะทำภาพ ที่ เธอตะกายขึ้นบันไดไปไหว้พระ กำลัง นั่งรถเข็นมา
ครับ
กำลังจะลงจากรถเข็นเพื่อตะกายขึ้นบันได เพราะฉะนั้นภาพที่สวยงามที่สุดที่เขาจะจัดประกวดกันทั่วโลกนะครูไม่อยากแบบภาพเหล่านี้แหละ
ครับ
และเรื่องที่ดีที่สุดที่ควรจะทำเป็นละครหรือภาพยนตร์นี่แหละ
ครับ
เพราะจะสร้างพลังใจให้เกิดมวลมนุษยชาติทั่วโลก ที่มีความรู้สึกหดหู่คิดว่าตัวเนี่ย เจออุปสรรคมากแล้ว ใครจะคิดฆ่าตัวตายให้ดูภาพนี้ ใครทุกข์ระทมใจให้มาดูภาพนี้
ครับ
ใครน้อยอกน้อยใจก็ดูภาพนี้ใครที่ยังประมาทอยู่ในชีวิตก็ให้ดูภาพนี้ แม้คนที่ไม่ประมาทในชีวิตก็ดูภาพนี้
ครับ
เห็นไหมจ๊ะ เธอลงจากรถแล้ว ขึ้นไปด้วยอาการอย่างนี้
อืม
เราลองนึกย้อนหลังในตอนที่แผลมันยังไม่สนิทเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปเลือดก็นองมาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็อย่าลืมไหปลาร้าหัก
ครับ
แขนหักสองท่อน
ครับ
แต่ก็ต้องหามุมเหมาะๆที่ค่อยๆขึ้นไป
ครับ
ค่อยๆขึ้นไป อย่าลืม ช่วงแรก40ขั้น
ครับ
ช่วงสองเหลือ20ขั้น และเมื่อเธออยู่ต่อหน้าพุทธปฏิมากรต่อหน้ามหาปูชนียาจารย์ เธอจะสง่างามอย่างนี้ เธอสง่างามมากเลย เห็นไหมจ๊ะ
ครับ
ในชุดขาวใจที่ขาวผ่องหน้าพุทธปฏิมากร สง่างาม สวดมนต์ด้วยเสียงแจ่มใส ออกมาจากภายใน ดูท่านั่งสมาธิของเธอ สง่างาม
อืม
หลังเธอตรง ไม่ต้องพิงอะไรเลย
ครับ
ดูสิ คนที่พิง
ครับ
ดูซะ แต่เธอพิงอากาศ
ครับ
สง่างาม และด้วยท่านั่งอย่างนี้แหละ และด้วยหัวใจที่สูงส่ง เธอจึงเข้าถึงพระธรรมกายในตัวอย่างที่เธอเล่าให้ฟัง
ครับ
หัวใจเธอขยายองค์พระเธอขยาย เธอจึงแบ่งปันความสุขให้กับทุกๆคนทั่วโลกจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูภาพเธออีกครั้งที่งดงามในท่าที่เธอสวดมนต์
ครับ
หน้าตาที่สดใส ไร้กังวลจะมีความสุข ในใจที่อยู่ใกล้กับพระรัตนตรัย แม้สวดมนต์คนเดียว แต่ก็จะมีเทวดานี่จะมาร่วมฟังด้วยความเบิกบานทีเดียวแหละ ในใจเธอสดใส เราจะนึกไม่ถึงเลยว่า เธอเหลือแค่นี้
ครับ
มันน่าจะมีความทุกข์ แต่ความทุกข์ระทมนี่ล่มสลายไปเลย ไม่มีโอกาสได้เข้ามา แตะต้องกายและใจเธอเลย ดู ท่านั่งสมาธิของเธอที่สง่างาม และเราจำภาพนี้เอาไว้ให้ดีทีเดียว ยามใดที่เราเกิดมีความท้อในการปฏิบัติธรรม ให้จำภาพนี้ว่า สตรีผู้หนึ่งครึ่งตัว ได้ ขวนขวายในการแสวงหาบุญหาธรรมะภายใน สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็จะได้มีพลังใจที่เข้มแข็งขึ้นสูงขึ้น เธอเป็นขุมแห่งพลังอันยิ่งใหญ่ทีเดียวของการสร้างความดี เป็นแหล่งพลังที่สำคัญที่เด็กใครเห็นแล้วนี่ จะเกิดพลังใจ ในการที่จะทำความดี จะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรเลย จะเป็นผู้ที่มองไม่เห็นอะไรเป็นอุปสรรคเลย แต่เห็นแต่ว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่อการสร้างบารมี นี่คือภาพของเธอที่ครูไม่ใหญ่อยากจะให้ ทุกคนทรงจำไว้ จำไปเรื่องของเธอในตอนต่อไป
ครับ
แล้วก็ เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องบุพกรรมของเธอด้วย
ครับ
ซึ่งเราก็จะได้ศึกษากันต่อไป
ครับ